จะไปลงตรงไหนดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาขยายพันธุ์ต้นกระชายไปปลูกลงตะกร้ากันค่ะ เราก็จะมาเลือกต้นเล็กๆ เอาไปปลูกค่ะ เราก็จะค่อยๆขุดเขาขึ้นมาค่ะ ต้นเล็กๆเขาก็ยังไม่ค่อยออกรากเท่าไหร่ค่ะ ต้นนี้เริ่มจะมีรากเหมือนกันแล้วค่ะ อีกไม่นานก็จะทานได้แล้วค่ะกระชายของเรา นี่ก็คือตะกร้าใบเก่าของเราค่ะ ขอบบนเขาก็จะพังไปหมดแล้วค่ะ แต่ตัวตะกร้าเขายังดีค่ะ เราก็เลยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ นี่คือต้นกระชายที่เราขุดมาได้ค่ะ ต้นกำลังปลูกเลยค่ะ แล้วเราก็มาปรุงดินกันค่ะ เราก็จะใช้ดินร่วน1ส่วนค่ะ แล้วเราก็ใช้กากมะพร้าวที่เราแช่ไว้1ส่วนค่ะ แล้วนี่ก็ปุ๋ยหมักชีวภาพของเราค่ะ เขาก็จะใช้กากมะพร้าวหมักกับดินค่ะ นี่ก็ใบไม้แห้งค่ะ ใบไม้แห้งก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีให้เราเลยค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยเปลือกไข่ค่ะ ให้เขามีธาตุอาหารเยอะๆค่ะ ต้นกระชายของเรา เมื่อเวลาเขาออกราก รากเขาก็จะได้อ้วนๆค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ดินลงไปในตะกร้าเลยค่ะ ดินของเราปรุงแล้วร่วนซุยมากเลยค่ะ ตอนนี้กระชายก็มีราคาแพงมากเลยค่ะ เราปลูกไว้กินเองก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มากเลยค่ะ เราก็มาปลูกกันเลยค่ะ แล้วก็ปลูกลงไปในตะกร้าเลยค่ะ เราก็จะยกไปตั้งไว้ข้างๆบ้านหรือว่าใต้พุ่มไม้ ให้เขามีแสงร่มรำไรค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำตามค่ะ เราก็จะรดน้ำวันละครั้งก็พอค่ะ ถ้าไม่แห้งเราก็ไม่ต้องรดค่ะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะกระชาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ